ทุกคนคะ เห็นอะไรไหมคะ
นกค่ะ นกนั่งเรียงกันค่ะ นกกำลังดูวิวอยู่ค่ะ ดูท้องฟ้าร่าเริงแจ่มใส
ส่วนอาหารเช้าวันนี้นะคะบีก็ทานง่ายๆค่ะ เป็นกาแฟกดเซเว่นนะคะ แล้วก็ขนมปังปิ้งค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปทำที่บ้านกันค่ะ
ส่งลูกๆเรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปทำงานที่บ้านกันต่อค่ะ
ไอ้แป้ยิ้มไปเก่ง เฉย เปลี่ยนไม่มีพลาสติกแก้ติดแก้เข้าไป
ลองท้องเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มทำงานกันเลยค่ะ วันนี้ออเดอร์ค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากสิ้นเดือนเป็นวันภาษาไทยนะคะ แล้วก็เป็นวันแห่เทียนด้วย ก็เลยมีคำสั่งซื้อเข้ามาเยอะค่ะ วันนี้ก็เลยมีงานเยอะ ออเดอร์เยอะค่ะ เพื่อนๆที่สนใจอยากสั่งซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวบีจะแปะลิงก์ใน Shopee ให้ไว้ในคอมเมนต์นะคะ ถ้ายังไงก็แวะเข้าไปชมกันได้ค่ะ มีหลากหลายแบบหลากหลายสีให้เลือกเลยค่ะ มีทั้งของเด็กผู้ใหญ่ ชุดไทยแก้บนและเครื่องประดับต่างๆค่ะ สินค้ามีให้เลือกชมมากมายนะคะ ชุดแฟชั่นก็มีค่ะ ถ้ายังไงก็ลองคลิกไปดูนะคะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลาไปส่งของแล้วล่ะค่ะ ไปกันเลย ส่งของเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลารับสองแสบพอดีเลยล่ะค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ